สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพบกับหวยลาวพัฒนา ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งก็เจาะไม่ถึงนะคะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ห้าก็จะให้ห้าศูนย์ แต่ออกศูนย์ห้านะคะ ก็น่าจะโอเคนะคะ ไปฟังงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้ให้รูดอยู่ที่สองกับแปดนะคะ สองก็จะให้ สองหนึ่ง ให้สองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งแล้วก็ สองสาม สองห้า แล้วก็สองเจ็ดนะคะ แปด แปดก็จะให้แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แล้วก็แปดเก้านะคะ ชุดเบิ้ล ชุดเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้สองสอง แปดแปด เจ็ดเจ็ด แล้วก็สามสามนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัว ก็จะให้ แปดสองเจ็ด แปดสองสอง และหนึ่งสองสาม แล้วก็ สามแปดเก้านะคะ อย่าลืมชุดรูด ชุดรูดก็สองแปดนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ